เสี่ยชัชสายเปย์ขอถอยออกจากพรรคแล้ว หวั่นกระทบงานโชว์ตัว วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายธนสิทธิ์ สุขเกต หรือเสี่ยชัชสายเปย์นักรักชื่อดังเมืองกำแพงเพชร เดินทางไปลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรครวมแผ่นดินแล้ว และได้เดินทางไปยื่นหนังสือลาออกแล้วที่กกต.ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพ เมื่อวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้ได้สมัครสสแบบปาร์ตี้ลิสต์ในนามของพรรครวมแผ่นดินไว้ เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาพรรครวมแผ่นดินจับฉลากได้หมายเลข สี่สิบเจ็ด ส่วนเสี่ยชัชผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ได้ลำดับที่ สิบหก เสี่ยชัชเปิดเผยว่ามาคิดดูตนคงไม่เหมาะ และก็ไม่ถนัดกับการที่จะเป็นนักการเมืองสักเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งตนกลัวมีความผิด หากทำอะไรที่ตนไม่รู้ลงไปในช่วงนี้ ซึ่งปกติตนจะชอบไปช่วยเหลืองานวัด งานโรงเรียนเป็นประจำแถวบ้านตน ตอนนี้ยอมรับว่าตนกำลังร่วมงานกับนักแสดงชื่อดังก็คือ คุณอู๊ดเป็นต่อ เพื่อที่ตั้งวงดนตรี โดยใช้ชื่อว่า บานาน่าอู๊ดอู๊ด ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ตนได้ทำเพลงไว้แล้วกับคุณอู๊ดเป็นต่อ ก็อยากจะให้ช่วยติดตามและเป็นกำลังใจให้ตนด้วย ที่ผ่านมาตนไปสมัครสสนั้น ตนมั่นใจว่าทำได้ แต่มาคิดอีกทียอมรับว่ากลัวจะพลั้งเผลอ มีความผิดในเรื่องข้อกฎหมายเลือกตั้ง เนื่องจากตนไม่ค่อยสันทัดในเรื่องดังกล่าวอย่างแท้จริง แต่ตนบอกไว้เลยว่าตนนั้นจะชำนาญและก็เก่งในเรื่องของหน่อกล้วย ส่วนเรื่องนโยบายกล้วยแห่งชาติตนจะทำต่ออย่างแน่นอน เพราะว่าตนอยากจะให้คนกำแพงเพชรโด่งดังเรื่องกล้วย มีการขายกล้วย ขายหน่อ อยากให้มีรายได้ และตนยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาเรื่องกล้วย และการเพาะชำหน่อกล้วยให้กับพรรค ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหน ตนมีความสุขอยู่กับการทำหน่อกล้วย ถึงแม้ว่าตนจะร่ำรวยเพียงใด ตนจะไม่ทิ้งอาชีพการทำหน่อกล้วยเป็นเด็ดขาด เพราะที่ผ่านมาหน่อกล้วยของตนนั้นจะมีลูกค้าที่รอคอยกันเป็นจำนวนมาก ส่วนงานโชว์ตัวและงานโปรโมทสินค้าก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สรุปเรื่องสมาชิกพรรคการเมืองนั้นตนไปลาออกมาแล้วอย่างแน่นอน เสี่ยชัชได้กล่าวทิ้งท้ายแบบติดตลกว่าวันที่ตนเดินทางไปกกต.ถนนแจ้งวัฒนะ ตนได้เดินทางเข้าไปทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำซึ่งอยู่ในบริเวณตึกกกต.รู้สึกว่าห้องน้ำนั้นมีกลิ่นเหม็นมาก เรียกว่าโคตรเหม็นเลย ซึ่งที่ตนพูดเป็นเรื่องจริง ไม่ได้ว่าให้ร้ายแต่อย่างใด ตนอยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในกกต.ช่วยกันปรับปรุงหน่อยก็แล้วกัน ขอขอบคุณข่าวสารจากสยามนิวส์ สนใจติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี วินัย หนึ่งแปดสองห้าสี่เก้า หรือส่งทางอีเมล ที ดับเบิลยู เอส ออฟฟิเชียล หนึ่งแปดสองห้าสี่เก้า แอท จีเมล ดอท คอม